หลายคนในที่นี้นะคะ อาจจะรู้สึกว่า love is difficult game ความรักอาจเป็นเกมที่ยุ่งยาก น่าปวดหัว และมันอาจจะทำให้เราเนี่ยสงสัยในคุณค่าของตัวเอง และสงสัยว่าคนที่คุณสนใจอยู่ คนที่เราสนใจอยู่เนี่ย เขาทุ่มเท เขาจริงจังให้กับคุณจริงๆหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่มาอ่อยแล้วก็จากไปหรือว่า it's just game และนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวันนี้นะคะ เราจะต้องมาเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับคนของคุณใน random episode นี้กันค่ะ วันนี้ควีนจะชวนทุกคนมาดูกันค่ะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไง เขาแค่ล้อเล่นกับหัวใจของคุณหรือเปล่า ตื่นเต้นมากที่จะชวนทุกคนมาเปิดไพ่ในวันนี้ มาเจาะใจเขากันนะคะ และควีนหวังว่าการอ่านไพ่ในวันนี้คลิปวันนี้เนี่ยจะช่วยให้ความชัดเจนและความมั่นใจแก่คุณในการตัดสินใจและก้าวต่อไปข้างหน้ากับคนของคุณค่ะ เอาละค่ะทุกคนนั่งเอนหลังผ่อนคลายทำใจสบายๆ และดำดิ่งสู่โลกแห่งไพ่ทาโร่พร้อมกับ Queen H และมาดูกันค่ะว่าคนที่คุณสนใจอยู่คนที่คุณชอบอยู่คนที่คุณดิวอยู่นั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรจริงๆกับ Random Episode นี้ค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่มันเป็นของคุณ เพราะงั้นฟังให้จบนะคะ กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วค่ะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive being positive way because you are limitless ค่ะ และอย่างที่เกริ่นไปในไฮไลท์ข้างต้นนะคะ วันนี้เนี่ย Queen จะชวนทุกคนมาเจาะใจเขาแบบจุกๆเลยนะคะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ แท้จริงแล้วเขารู้สึกยังไงเขาแค่ล้อเล่นกับใจของคุณหรือเปล่า มาให้อยากแล้วจากไปไหมทำไมเขาถึงเย็นชาขนาดนี้ค่ะ Is he just playing games หัวข้อ random episode นี้คือเรื่องนี้นะคะ เรามาดูกันแบบน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆ จนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ วันนี้นะคะเราจะเปิดไพ่ดูแบบจุกๆเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะควีนได้ทำการสับไพ่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราจะมาดู energy ของคุณกับ energy ของเขาก่อน แล้วเดี๋ยวเรามา discover กันต่อว่าไพ่ทาโร่ของควีนเนี่ยน้องอยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ เตรียมใจไว้ให้ดีเลยนะ บอกเลยว่าแม่นแบบฟาดฟาดแม่นแบบจุกๆ แม่นแบบไม่ถนอมน้ำใจอ่ะเรามาดูกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับใบแรกเลยนะคะ คือ energy ของคุณคือ Two of Cups ค่ะ obviously มากๆว่าคุณ in love กับเขา คุณชอบเขา คุณรู้สึกดีกับเขา และคุณอยากไปต่อกับเขาค่ะ คุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณและบางคนในที่นี้คลั่งรักมากเลยนะคะ ในหัวนี่คุณคิดแล้วนะว่า ฉันกับเขาเนี่ยจะต้องได้แต่งงานกันหรือเปล่า ถ้ามีลูกจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรนะคะ เขาคิดถึงคุณเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยค่ะ ตามภาษาคน in love นะคะ เราก็จะมีจินตนาการสุดบรรเจิดนะคะ ที่คิดไปเรื่อยๆ ในเรื่องความคิดความรู้สึกความสัมพันธ์แนวโน้มในอนาคต between you guys ค่ะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าคุณแอบส่องแอบมองแอบชอบเขามาโดยตลอดนะคะ ดูเขาแล้วคุณก็ wondering ว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้อะไรทำนองนี้นะคะ แต่จริงๆเนี่ยคนของคุณนะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ you got this one ค่ะ ก็คือ Four of Coins นะคะ คือต้องบอกแบบนี้ว่าคนของคุณเนี่ยเขาอะขี้หึงขี้หวงนะ แล้วก็เป็นคนที่ที่ขี้ระแวงด้วยหนึ่งกลุ่มนะคะ เขารู้ว่าคุณสนใจเขาอยู่ เขารู้ว่าคุณอยากได้เขาอยู่ และมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเล่นตัวกับคุณ หรือทำให้เขาเหมือนแบบมามาหายหาย เพราะบางทีเนี่ยเขามีกำแพงในใจของเขานะคะ คือเขารู้ว่าคุณชอบเขาแล้ว you always be there for him นะ ต่อให้เขาหายไปไหนกลับมายังไงก็เจอคุณอยู่ตรงนี้ เพราะคุณชอบเขามากๆ คุณรู้สึกดีกับเขามากๆ ห้ามปฏิเสธ เพราะคุณรู้สึกดีกับเขาจริงๆ ไม่งั้นคุณคงไม่ดู Pick A Card คุณคงไม่มาดูดวง คุณคงไม่มาดู random อันนี้จริง จริงไหมจริงไหมถ้าคุณไม่ชอบคุณคงไม่มาดูเขา ว่าเขาคิดยังไงกันแน่นะคะ ซึ่งตัวเขาอ่ะเหมือน somehow เขาเหมือนจะรู้ว่าเฮ้ยคุณรู้สึกยังไง เหมือนคุณแบบน่าจะสนใจเขาเหมือนกันชอบเขาเหมือนกัน เขาเลยรู้สึกว่าตัวเขาขัดถือแต้มเหนือกว่านะคะ แต่ด้วยบริบทนะตรงนี้นะคะ เหมือนคนของคุณเนี่ยเขา not ready for relationship ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ เขาดูเหมือนจะยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์ แต่เขาก็ไม่พร้อมที่จะสูญเสียคุณไปเหมือนกันนะคะ ไม่สามารถปล่อยคุณไปได้ แต่ก็ไม่สามารถให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณได้ค่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะอ่ะถ้างั้นเนี่ยต้องมาดูเจาะใจหาคำตอบกันต่อว่า เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะคะนะ อย่าลืมนะคะ สามารถเช็คดวงส่วนตัวกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์นะจ๊ะ หรือแม้กระทั่งการขอคำปรึกษาหาเพื่อนคุยมาหาควีนได้นะคะ หลังไมค์มาเลยจัดเต็มแบบจุกๆได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูไพ่ที่ได้รับกันเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ The first one นะคะคือ Three of Cups นะจ๊ะ Three of Cups จ้ะ The next card นะคะคือ The Moon ค่ะ uh, the last one เลยนะคะก็คือ this one ค่ะคือ Page of Cups ค่ะ โอเค ที่รักทุกคน actually แล้วเนี่ย he's been thinking of you นะจ๊ะ เขาแบบคิดถึงเธอมาก เขาแบบมีแต่เธออยู่ในหัววนเวียน หมกมุ่นในเรื่องของเธอเลยแหละ แล้วเขาอะก็คือไม่เปิดเผยออกมาให้คุณรู้ค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วโดยพื้นฐานเนี่ยบุคคลที่คุณอยู่ด้วยอยู่นะคะ ดูเหมือนจะเป็นคนขี้อาย เป็นคนที่ประหม่านะจ๊ะ แล้วก็เป็นคนที่ ที่ไม่ค่อยพูดอะเน้นเน้นแบบเน้นเงียบๆ เน้นส่องไม่เน้นพูดนะ แต่ว่าเก็บทุกข้อมูลที่เกี่ยวกับคุณเลยค่ะควีนรู้สึกว่าบางคนอาจจะเดทอยู่กับชาวฝรั่งเศส ชาวยุโรปสำหรับบางคนตรงนี้ แล้วก็รู้สึกถึง energy ของออสเตรเลียนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณที่อยู่ออสหรือว่าเป็นเขาที่อยู่ออสเตรเลีย or something like this นะจ๊ะควีนรู้สึกว่าบางคนในที่นี้เนี่ยก็อาจจะรู้จักกับบุคคลคนนี้ผ่านเพื่อนแนะนำให้รู้จักนะคะ การไปงานปาร์ตี้นะจ๊ะ หรือว่าการไปข้างนอกค่ะ whatever นะจ๊ะควีนอยากจะบอกว่าคนของคุณเนี่ยเขารู้สึกดีกับคุณมากกว่าเพื่อน แต่จะถามว่าเขาแบบ accept himself แล้วไหมว่าเขาอะรู้สึกดีกับคุณมากกว่าเพื่อน ก็ not fully one hundred percent yet นะจ๊ะ ยังยังไม่ได้ยอมรับกับตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจริง ๆ แล้วแบบฉันรู้สึกดีกับเธอมากกว่าเพื่อน มันยังมีความถกเถียงกับตัวเองอยู่ค่ะ บางคนอาจจะเป็นเป็นเพื่อนสนิทกันเป็น colleague กันอะไรอย่างนี้นะคะนะ อืม เท่าที่ดูจากพลังงานตรงนี้ค่ะ ก็คือควีนรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ เขาเป็นกังวลในเรื่องของคุณ แต่เขาก็กังวลถ้าเขาจะต้องเปิดใจ รับใครสักคนเข้ามาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าต้องดูแลใครสักคนในฐานะแฟน เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่มีอดีตนะคะ ที่มืดมัว หรือมีประสบการณ์บางอย่างที่ไม่ดีในเรื่องของความรักนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะ long distance relationship เลยทำให้เขาแบบ worry กังวล over มีความกังวลมากเกินไปนะคะนะจ๊ะ ทีเนี้ยเท่าที่ดูจากตรงเนี้ยค่ะควีนรู้สึกว่าเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต และควีนเห็นว่ามีโอกาสที่เขาจะ take action มากกว่านี้ หรือเข้าหามากกว่านี้ แต่อาจจะเป็นการเข้าหาแบบเนียนๆ reply story นะคะความสัมพันธ์แบบ reply story หรืออาจจะมากด like หรือเขาอาจจะ randomly text you นะจ๊ะ แต่อาจจะไม่ใช่เป็นแบบ wording ที่หวานเวอร์ แต่ว่ามันเป็นการทักทายอยากรู้ว่าเป็นยังไง เพื่อกลบความคิดถึงที่ซ่อนอยู่ในใจ เพราะตอนนี้คือมันคิดถึงเวอร์เวอร์คิดถึงมาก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 เลยนะคะนะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกว่ามีอะไรที่อยากจะขยายนะคะนะ ควีนรู้สึกว่า you got this one นะคะ คือ ten of cups นะคะ แล้วก็ the next card ค่ะ คือ this one นะคะ คือ four of swords ค่ะ ไอ้ที่นิ่งเงียบเนี่ย ตอนนี้มันน่าจะนิ่งๆเงียบๆอยู่เนาะ มันแบบมีความมามาหายหายมีความ มีความเงียบๆ มีความ text ถามมาตอบช้าอะไรเงี้ย หรือว่าคุยน้อยลง จริงๆ ไม่ใช่อะไรหรอก ประมาททำตัวไม่ถูกนะคะ แล้วตัวเขาเนี่ยคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ทำยังไงให้คุณประทับใจดี ทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันดี ทำยังไงให้ให้คุณยิ้มได้ text แบบไหน หรือบางทีอะค่ะ เขาจะเป็นมนุษย์ประเภทที่จริงๆอยาก take action มากๆเลยนะ แต่มันเขินไม่กล้าสุดท้ายเลยลงเอยที่นอนคิดว่าจะทำอย่างนี้แล้วก็คือไม่ทำเลยนะคะ แต่เขาไม่ได้มีคนอื่นค่ะ เขาไม่ได้มีบุคคลที่สาม เขาไม่ได้ไปชอบคนอื่น เขาชอบแต่คุณเขามีแต่คุณ แล้วก็มีแมวนะคะ มีสัตว์เลี้ยง มีดนตรี เพลงเพราะๆที่เขาฟังหรือเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในยามว่างเขาก็คิดถึงคุณ ในยามยุ่งเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะ เรียกได้ว่าคุณอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าถามว่าเขาแบบเล่น mind game กับคุณไหม เขาล้อเล่นกับหัวใจของคุณหรือเปล่า อันนี้คือไม่ เพียงแต่บางทีคุณต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ เขาเนี่ยอาจจะเขินอาย เกินกว่าที่จะแสดงออกนะคะ เกินกว่าที่จะพูดมันออกไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขา really care about you มากๆ เขา care เกี่ยวกับคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆนะคะ และบางทีประมาททำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงเลยเลือกที่จะอยู่เฉยๆดีกว่า แต่เดี๋ยวพออยู่เฉยๆอ่ะเขาก็จะไป come up with himself ได้แล้วว่า เขาจะต้องทำยังไง เขาจะต้อง take action กับคุณยังไงต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ มาทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพ่อหนุ่มน้อยของคุณคนนี้เนี่ยเขาจะ take action อะไรต่อไปบ้างค่ะ มาดูกันแบบจุกๆเลยนะคะ โอเค ตื่นเต้นตื่นเต้นมาดูซิ เลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ the first one เลยนะคะ the first one ค่ะ the magician นะคะ the next card นะจ๊ะคือ Knight of Chalices ค่ะ and the last one เลยนะจ๊ะคือ Queen of Wands ค่ะ Oh my god ขอพูดสิ่งนี้ก่อนที่รัก อย่าลืมอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ บางคนเนี่ยอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีการมูต่างๆด้วยนะคะ สิ่งที่คุณมูสิ่งที่คุณอธิษฐานจะสัมฤทธิ์ผลเร็วๆนี้นะคะเพราะคุณรู้สึกว่าเขาจะมีความกล้าในการพูดคุยกับคุณค่ะนะจ๊ะ ถ้าคุณคาดหวังว่าเขาจะ take action เขา take แน่นอน คุณอยู่สวยๆ นั่งเป็นควีนอยู่บนบัลลังก์ไม่ต้องเข้าหาเขาอะไรทั้งนั้น รอให้เขา text หาคุณค่ะ เพราะว่าเขาจะคิดถึงจนทนไม่ไหว แล้วก็เป็นฝ่ายติดต่อหาคุณเองนะคะ และการติดต่อมาในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการทักทายแบบสบายๆแล้วเนี่ย อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการพูดคุยกันนะคะ ในการนัดเจอกันแล้วก็ในการแลกเปลี่ยนคำหวานซึ่งกันและกัน ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางเชิงบวกมากขึ้น แน่นแฟ้นมากขึ้น มีบอนมีบอนผูกพันกันมากขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้จะสัมฤทธิ์ผลเลยนะจ๊ะ บางคนไหว้พระแม่อุมาเทวี หรือว่าไปวัดแขกมาควีนรู้สึกถึง energy วัดแขกมาแบบ เด่นเวอร์วังเลยนะคะนะเด่นมากๆ เด่นมากๆ แต่บางบางคนก็อาจจะไหว้เทพองค์อื่น แต่ใดๆก็คือสิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะไม่ว่าจะอธิษฐานกับใครก็ตามนะจ๊ะสัมฤทธิ์ผลนะจ๊ะจะเป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจ เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะที่รัก กดสาธุ ยี่สิบสี่ เลยนะคะ กดด่วนๆ ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะจ๊ะ เพราะว่า energy ดีมากขนาดนี้ ถ้าคุณไม่พิมพ์สาธุ ยี่สิบสี่ มันอาจจะ delay ก็ได้นะ เพราะควีนเห็นว่าเขาอะจะติดต่อมาหาคุณแล้ว ใกล้แล้วอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะเริ่มส่องคุณแล้วก็ได้ เขาจะเริ่มกลับมาเป็นปกติและไอสิ่งที่คุณอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เฮ้ย มันจะเห็นผลเว้ยจริงๆ ตื่นเต้นมากๆเลยอะอ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อกันนะคะนะว่าเป็นยังไงไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรที่อยากจะบอกค่ะอ้อแต่อีกนิดนึงนะคะ ต้องพูดแบบนี้ว่า ช่วงนี้ทำบุญนะคะ ปล่อยนกปล่อยปลาบ้างก็ได้นะจ๊ะ ก็จะเสริมดวงความรักให้ปังเวอร์กว่านี้ค่ะ เขาคิดถึงคุณและเขาจะมา express himself express his feeling toward you more นะจ๊ะ expect this one ได้เลยนะคะ เขาจะแสดงออกมากขึ้นค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง friendly เวอร์นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาแบบ อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตอยากครอบครองคุณค่ะอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ แต่ใดๆก็คือกดสาธุ ยี่สิบสี่ แบบด่วนๆค่ะ และถ้าใครอยากให้ควีนทำหัวข้อไหน Pick A Card หรือ Talk with Queen H หรือสร้างแรงบันดาลใจหรือว่า random หัวข้อไหนเนี่ยลองเสนอได้เลยนะคะควีนอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ และที่สำคัญนะตอนนี้นะคะมีปุ่ม Super Thanks เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากสนับสนุนช่อง Queen H สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกด Super Thanks ค่ะ ขอให้กุศลผลบุญที่คุณทำกับ Queen ในวันนี้นะคะ ส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ถ้ามีอุปสรรคในเรื่องของความรักอยู่ขอให้อุปสรรคสลายหายไปทันทีทันตาเห็นค่ะสาธุสาธุสาธุนะคะ ที่สำคัญค่ะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาไปการส่วนตัวอยากให้โค้ชไปการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยเหลือทุกคนให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการนะคะ อย่ามัวแต่เก็บความทุกข์ไว้ในใจคนเดียวนะ มาแลกเปลี่ยนมาแบ่งปัน มาแชร์ให้ควีนฟังนะคะควีนจะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ย ทุเลาลงแล้วก็ฮิวทุกคนให้ดีขึ้นนะคะ รักๆนะจ๊ะ เราได้ไพ่มาแล้วน่าตื่นเต้นมากๆนะคะวันนี้เนี่ยมีสิ่งที่พิเศษกว่านั้นอีก อยากรู้ว่าคืออะไรต้องฟังให้จบนะคะ โอเค มามาดูใบแรกเลยนะคะ คือ Retreat นะจ๊ะ It's time to disconnect from the world จ้ะ และ the next card ค่ะคือ children นะจ๊ะ you your love life is influenced by children นะจ๊ะ เรื่องความรักของคุณนะคะณตอนนี้เนี่ยถึงแม้มันจะนิ่งๆเงียบๆนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งสิ้นศรัทธาค่ะ เพราะว่าควีนเห็นว่าเขาจะติดต่อกลับมา เอางี้ละกันในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้คุยกันในตอนนี้นะคะ take it as advantage นะจ๊ะ มองว่ามันคือประโยชน์มันคือโอกาสที่คุณจะได้กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะจ๊ะ กลับมารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็กลับมาเยียวยาปมในใจของตัวเองค่ะ บางคนเนี่ยมีปมในวัยเด็กไม่ว่าจะเป็นปมที่เกิดขึ้นจากครอบครัวของคุณนะคะ หรือประสบการณ์ที่ถูกบูลลี่มาก่อน หรือว่าความรู้สึกที่รู้สึกว่าพ่อแม่รักเราไม่เท่ากัน หรือบางคนอาจจะประสบกับเหตุการณ์ที่ถูกนอกใจมาอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่เป็นประโยชน์ที่เป็นโอกาสในการกลับมาทบทวนกับตัวเองดูว่าเออฉันมีอะไรที่ติดขัด มีอะไรที่ต้องปรับปรุงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องของชีวิตของตัวเอง มีอะไรที่ต้องเยียวยาตัวเองนะคะ กลับมารักษาปมในใจของตัวเอง แล้วก้าวข้ามผ่านเรื่องราวในอดีตให้ได้นะคะนะโอบกอดตัวเองในวัยเด็กและโอบกอดและโอบกอดตัวเองในทุกๆด้านนะคะในในทุกๆส่วนทุกๆอนูทุกๆลมหายใจ วินาทีที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้โอบกอดมันไว้นะเธอ จริงๆนะคะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเยียวยาตัวเองยังไง ไม่รู้ว่าจะรักษาปมในใจยังไงนะคะควีนอยู่ตรงนี้เพื่อคุณนะ คุณสามารถมาโค้ชกับควีนได้นะคะควีน ควีนยินดีที่จะทำให้ทุกคนกลับมามีปาฏิหาริย์แล้วก็รักตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถมาหาควีนได้เลยนะคะ และเนี่ยแหละค่ะคือ period สำคัญที่คุณจะต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ในระหว่างที่รอให้เขา take action ควีนเชื่อว่าเขาจะ take action เพราะควีนเห็นว่าคุณไปมูมาแล้วนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ค่ะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่พิเศษสำหรับในหัวข้อนี้นะคะ ในวันนี้ random episode นี้เนี่ยควีนจะชวนทุกคนมาดูว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เรามาดูกันประโยคทิ้งท้ายก่อนที่จะจากกันนะคะ และอยากจะบอกข่าวนิดนึงค่ะ วันที่ หก เมษายนนี้นะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ จะมี Meet and Greet กับ Queen H นะคะ ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะคะ Queen ก็จะไป Meet and Greet พบปะกับทุกคนนะคะ ไปการแจกลายเซ็นกับงานเขียนที่ Queen ได้เขียนนะคะ ชื่อ My Futuristic Beloved นะจ๊ะ ทุกคนเนี่ยสามารถไปพบปะกับ Queen ได้นะคะ ที่บูธ เอ็น ศูนย์ เจ็ด นะคะสำนักพิมพ์ วาย บี Books นะจ๊ะ สามารถมาอุดหนุนหนังสือในสำนักพิมพ์ แล้วก็มาพบปะกับ Queen ได้เลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ Queen จะออกไปพบปะกับประชาชนนะคะ สามารถมาให้กำลังใจ Queen ได้นะคะ แล้วเจอกันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ บางทีนะคะสาเหตุที่เขาไม่ชัดเจนอาจจะมาจากสิ่งนี้นะจ๊ะ I hate labels. You're my best friend to love adventure partner sweetheart partner in crime and so much more and I'm supposed to call you just one. No fair. เขาเกลียดการ label เขาเกลียดคำ label label คือแบบเฮ้ย girlfriend boyfriend wife อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยออกปะคือเขาไม่ชอบคำนี้ เพราะว่าคุณเป็นทั้งเพื่อน best friend ของเขาเพื่อนสนิทของเขานะคะ เป็นรักแท้ของเขา true love ค่ะ เป็นคนที่พร้อมไปไหนไปกันนะจ๊ะ เป็นที่รักของเขาเป็น partner in crimes และเป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่มากกว่านี้ เพราะงั้นเนี่ยใช่เขาเรียกคุณแค่อย่างเดียวว่าแฟนเหรออืมไม่แฟนหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ฟันธงได้เลยค่ะว่าบุคคลคนนี้เนี่ยไม่ได้เล่น mind game กับคุณ แล้วก็ไม่ได้ล้อเล่นกับหัวใจของคุณด้วยนะคะอันนี้สบายใจได้ค่ะ และ the next one เลยนะคะ the last one ก็คือ this one ค่ะ The sky is beautiful when I'm with you. ท้องฟ้านั้นงดงามเมื่อเขาอยู่กับคุณ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าณตอนนี้จะห่างไกลกันขนาดไหนนะคะ ยังไงเขาก็ต้องติดต่อกลับมาหาคุณแล้วก็คุยกับคุณอยู่ดีค่ะ เพราะว่าคุณคือคนที่อยู่ในใจของเขา และเป็นคนที่เขาเลือกแหละว่าเป็นคุณนั่นเองค่ะ ทีนี้ก่อนจากกันนะคะ เรามาดูอาหารเสริมดวงกันดีกว่าว่า เดือนนี้episode นี้คุณควรทานอะไรบ้างนะคะ The first one ค่ะคือ the seed นะจ๊ะธัญพืชค่ะ and the last one เลยนะคะก็คือ the split banana split นะคะ จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงนี้ค่ะ เอาละค่ะทุกคนคำทำนายในวันนี้ดีมากๆเลยนะคะ กดสาธุ ยี่สิบสี่ นะคะ เพื่อน้อมรับคำทำนายและให้คำทำนายในวันนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ และเพื่อปัดเป่า energy ลบๆ ออกไปนะคะ ให้อุปสรรคในความสัมพันธ์เนี่ยสลายหายไปนะจ๊ะ ความรักของคุณจะได้ราบรื่นเวอร์นะคะนะ และอย่าลืมกด Super Thanks ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆ จากช่อง Queen H ช่วยกันดัน engagement ให้ Queen หน่อยนะ ทุกวันนี้เนี่ย YouTube เปลี่ยนอัลกอริทึมนะคะ บางที Queen ก็เป็นท้อเหมือนกันนะฉันทำคลิปแล้วทำไมคนไม่ค่อยดูปรากฏว่าเป็นที่อัลกอนะจะก็ฝากช่วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ควีนด้วยและที่สำคัญค่ะ อย่างที่บอกนะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะควีนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทั่วหน้าค่ะ See you all in the next video ค่ะ Bye.
May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ.